ความฝันของนักฟุตบอลทุกคนนอกจากการได้เป็นแชมป์รายการใหญ่ๆแล้วเรื่องรางวัลเกียรติยศส่วนตัวอย่างบัลลงดอร์ก็ถือเป็นความใฝ่ฝันของใครหลายๆคนถ้ามองในมุมของคริสเตียโนโรนัลโดกับวัยสามสิบหกปีคุณคิดว่าบัลลงดอร์สมัยที่หกมันมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนเพราะถึงแม้ว่าพี่แกจะยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมกระเทียมทอดในเรื่องของการระเบิดตะกร้อแต่เรื่องของความสำเร็จนี่น่าเป็นห่วงแชมป์ลีกก็ส่อแววอกหักในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ต้องกลับบ้านไว้ตั้งแต่รอบสิบหกทีมสุดท้ายวันนี้สิ่งที่ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าของเราอยากนำเสนอนะครับนั่นคือการรวบรวมห้าสิ่งที่ CR7 จำเป็นต้องทำหากอยากฝันถึงบัลลงดอร์สมัยที่หก เริ่มแรกต้องเป็นดาวซันโวเซเรียอาปีนี้ให้ได้เมื่อคุณขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เล่นตำแหน่งยอดดาวยิงรางวัลที่คู่ควรมากสุดๆเป็นอันดับแรกก็คือการครองตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดในลีกนั้นและนับตั้งแต่ที่ CR7 ได้ตัดสินใจย้ายจากเรอัลมาดริดมาใช้ชีวิตที่อิตาลีนะครับจนถึงตอนนี้เป็นปีที่สามพี่แกยังไม่เคยได้สัมผัสกับถ้วยรางวัลคาโปชันอินิเอเร่หรือรางวัลดาวซันโวสูงสุดในซีซั่นนั้นๆเลยสักครั้งเดียวแน่นอนว่าในฐานะผู้เล่นที่ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องจักรถล่มประตูนี่คือความสำเร็จแรกที่เจ้าของ codename CR7 ต้องคว้ามาให้ได้ซึ่งถ้าดูจากความเป็นไปได้ตอนนี้นะครับก็ถือว่ามีเยอะกว่าชาวบ้านเขามากโรนัลโดตอนนี้กำลังครองตำแหน่งดาวซันโวของลีกยิงไป ยี่สิบสี่ ประตูโดยที่ทิ้งที่สองอย่างโรเมลูลูกากูจากอินเตอร์มิลานอยู่ สี่ ประตูและทิ้งที่สามอย่างลุยส์มูเรียลจากอาตาลันตาอยู่ หก ประตูและเหลือการแข่งขันอีกทั้งหมด เก้า นัด เรื่องที่สองดาวซันโวลีกยุโรปบางทีนะครับผมการคว้าตำแหน่งการเป็นยอดดาวยิงสูงสุดในลีกสูงสุดของตัวเองมันอาจจะยังไม่มีน้ำหนักมากพอจะทำให้คุณได้คว้ารางวัลที่ใหญ่อย่างบัลลงดอร์บางทีอีกหนึ่ง step ที่คุณต้องพิชิตมันให้ได้คือการเป็นอันดับที่หนึ่งในระดับทวีปเท่ากับว่าโรนัลโดจำเป็นต้องคว้ารางวัลดาวซันโวสูงสุดของกันโชซิลิอาอิตาลีในปีนี้อีกทั้งยังต้องโค่นพวกยอดดาวยิงอันดับหนึ่งจากลีกชั้นนำต่างๆพวกพรีเมียร์ลีกลาลิก้าบุนเดสลีกาลีกเอิงทั้งหมดหากถ้านับในแค่ห้าวงลีกดังยุโรปนะครับสำหรับยี่สิบสี่ประตูของโรนัลโดในตอนนี้พี่แกรั้งอยู่อันดับที่สองเป็นรองแค่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จากบาเยิร์นมิวนิกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะตอนนี้ CR7 มีช่องว่างระหว่างตามหลังอยู่ที่สิบเอ็ดประตูแต่ทว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะมีปาปิก้าครับตอนนี้กันโชซิลาอิตาลีมีเกมให้เตะอีก เก้าถึงสิบ นัดส่วนบุนเดสลีกาเหลืออีกเจ็ดนัดเรื่องที่สามพายูเว่คว้าแชมป์กันโชซีรีอาคริสเตียโนโรนัลโดไม่มีทางเลือกอื่นถ้าเกิดพี่แกยังอยากมีโอกาสได้ลุ้นร่ารางวัลสมเกียรติยศอย่างบัลลงดอร์สมัยที่หกปัจจัยสำคัญที่พวกแกต้องมีในปีนี้นั่นคือถ้วยแชมป์กับยูเว่อย่างที่ทราบกันนะครับว่าตอนนี้ยูเว่ตกรอบ ยู ซี แอล ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนว่ามันจะทำให้โอกาสยากขึ้นไปอีกแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่ามันไม่มีทางเลือกและแค่แชมป์โคปาอิตาเลียบอกเลยว่ามันไม่พอดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้นะครับนั่นคือสคูเดโตสมัยที่สามสิบเจ็ดของยูเว่จริงอยู่นะครับยูเว่เถลิงบัลลังก์แชมป์กันโชซิลิอามาเก้าปีติดต่อกันแล้วแต่ซีซั่นนี้มันต่างออกไปเพราะเขาไม่ได้มีสถานะเป็นตัวเต็งแชมป์อีกต่อไปตอนนี้ไอ้ม้าลายของโรนัลโดรั้งอยู่ที่สี่แข่งยี่สิบแปดนัดมีห้าสิบหกคะแนนซึ่งมีแต้มตามหลังอินเตอร์ของอันโตนิโอคอนเต้ไปแล้วสิบสองคะแนนซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการทำแต้มไล่ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้มันเป็นอะไรที่ยากโหดหีตาลีบัตแต่ทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นในรอบสิบเกมสุดท้ายถ้าเกิดเจ้าของ codename CR7 สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ดูแล้วนะครับคะแนนโหวตจากการสร้างสรรค์ปรากฏการณ์ในครั้งนี้น่าจะได้หลายแต้มอยู่แน่นอนนะเรื่องต่อมาต้องเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของยูโร สอ องพันยี่สิบ ย้อนเวลากลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว CR7 ในฐานะกัปตันทีมชาติโปรตุเกสเขาเป็นส่วนสำคัญที่พาทัพฝอยทองคว้าแชมป์ยูโร สองพันสิบหก พร้อมกับฝากฝังผลงานที่ยิง สาม ประตูทำ สาม แอสซิสต์แต่ถึงกระนั้นนะครับจากการที่พี่แกได้รับบาดเจ็บจนพลาดเกมรอบชิงและท้ายที่สุดถึงแม้ว่าโปรตุเกสจะเป็นฝ่ายที่ไปถึงฝั่งฝันแต่ทว่าในส่วนของรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับผมกลับตกเป็นของอองตวนกรีซมันน์ซะอย่างนั้นพอมาปีนี้โรนัลโดได้บทบาทของพี่แกเหมือนเดิมกับการเป็นผู้นำของทีมชาติโปรตุเกสแน่นอนว่าเรื่องการสร้าง impact และอิทธิพลต่างๆเขายังเป็นกำลังสำคัญที่สุดของทีมซึ่งถ้าหากว่ายังโชว์ฟอร์มได้ดีและโดดเด่นแบบนี้นะครับการคว้าแชมป์เกิดขึ้นจริงแล้วก็รางวัลนี้ได้ตกเป็นของเจ้าของ codename CR7 อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยสิ่งที่ต้องทำสิ่งสุดท้ายพาโปรตุเกสเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ หากว่าโปรตุเกสคว้าแชมป์ได้นะครับผมต้องบอกว่าการคว้าแชมป์ยูโรหรือศึกชิงแชมป์ยุโรปในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนว่ามันจะทำให้ชื่อของโรนัลโดกลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งผู้พิชิตรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างแน่นอนเหมือนกับว่า ห้า ปีก่อนที่เขาทำได้สิ้นปีมาก็คว้ารางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ห้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าหนทางสู่ความสำเร็จมันจะหนักหนาสาหัสตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเพราะโปรตุเกสนะครับผมถูกจับสลากไปอยู่ในสาย Group of Death เจอกับเยอรมันฝรั่งเศสคู่แข่งในรอบชิงดำเมื่อ ห้า ปีที่แล้วและก็ฮังการีถ้าหากสมมติว่าโปรตุเกสนะครับไม่สามารถคว้าพื้นที่ สอง อันดับแรกซึ่งเป็นการคว้าตัวสู่รอบน็อกเอาท์แบบอัตโนมัติได้มันก็ยังมีโอกาสเพียงแต่พวกเขาต้องเป็นทีมอันดับ สาม ที่ดีสุดให้ได้แค่นั้นแหละครับโดยวัดเทียบกันกับกลุ่มอื่นๆซึ่งเรื่องนี้นะครับผมชาวขอบสนามฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็สามารถวิเคราะห์วิจารณ์กันได้เต็มที่เลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ